ออกกันที่เปเล่ครับตำนานฟุตบอลชาวบราซิลนั้นได้รับเกียรตินะครับให้เป็นผู้จุดคบเพลิงในพิธีเปิดโอลิมปิกเกมวันที่ 5 สิงหาคมนี้ ขณะที่นักกีฬาออสเตรเลียบางส่วนสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องที่พักได้แล้วครับ เปเล่ครับตำนานนักฟุตบอลชาวบราซิลอดีตแชมป์ฟุตบอลโลก 3 สมัย ที่ได้รับการวางตัวให้เป็นผู้จุดคบเพลิงโอลิมปิกในพิธีเปิดในสนามมาราคานาสเตเดียมนครริโอเดจาเนโรวันที่ 5 สิงหาคมนี้ครับยอมรับว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำหน้าที่นี้หลังจากเมื่อ 20 ปีที่แล้วในโอลิมปิกเกมปี 1996 ที่แอตแลนตาสหรัฐอเมริกาแฟนกีฬาทั่วโลกได้เห็นมูฮัมหมัดอาลีตำนานยอดนักชกชาวอเมริกันจุดคบเพลิงมาแล้วนะครับโดยเปเล่ครับในฐานะปูชนียบุคคลทางกีฬาของบราซิลในวัย 75 ปี สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์นะครับเดินค่อนข้างลำบากหลังจากการผ่าตัดสะโพกเมื่อปี 2012 แต่ตัวเขาเองก็ยังใจสู้ครับยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้ลุล่วงนอกจากนี้ก็ยังเอาใจช่วยทีมฟุตบอลชายบราซิลครับให้คว้าเหรียญทองให้ได้หลังจากที่นักเตะแซมบ้าชุดนี้ยังไม่เคยคว้าแชมป์ได้เลยนะครับแม้ว่าทีมชุดใหญ่นั้นจะได้แชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้วถึง 5 สมัยก็ตามนะครับชุดนี้ก็มีทั้งมาควินยอสนะครับราฟินยาและก็เนย์ม่าเป็นกัปตันทีมนะครับ ขณะที่คณะนักกีฬาจากประเทศออสเตรเลียนะครับที่ก่อนหน้านี้ที่พักของพวกเขาในหมู่บ้านนักกีฬาประสบปัญหาน้ำประปาไม่ไหลไฟฟ้าไม่ทำงานและก็ยังโดนผู้ร้ายนะครับบุกขโมยสิ่งของในหมู่บ้านนักกีฬาล่าสุดนักกีฬาเรือพายและวอลเลย์บอลชายหาดเดินทางไปยังที่พักซึ่งอยู่บริเวณใกล้กับโคปาคาบาน่าชายหาดชื่อดังของเมืองนี้นะครับโดยนักกีฬาเรือพายทีมชาติออสเตรเลียต่างพอใจกับที่พักใหม่นะครับที่โคปาโซนที่สะดวกสบายโดยเฉพาะสาธารณูปโภคนะครับซึ่งสามารถใช้น้ำและไฟฟ้าได้ตามปกติอีกทั้งน้ำในห้องนะครับก็ยังเป็นน้ำสะอาดใช้งานได้ไม่มีเชื้อโรคตามกระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับยังมีนักกีฬาบราซิลส่วนใหญ่ที่ยังอาศัยในหมู่บ้านนักกีฬาที่ย่านบาร่าดาทิจูกาอยู่ตามเดิมครับ เรื่องสุขอนามัยก็ถือว่าสำคัญมากๆสำหรับนักกีฬาที่ต้องใช้กำลังอย่างมากในการแข่งขันนะครับทั้งหมดก็